สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall ครับวันนี้ผมมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องสไลด์ออโต้ 12 นิ้วของทางร้านนะครับ ส่วนมากลูกค้าที่เอาไปใช้งานเครื่อง 12 นิ้วออโต้นะครับจะเป็นพวกร้านชาบูร้านปิ้งย่างครับชั้นนำต่างๆเลยครับอย่างเช่นชาบูอินดี้สาขาต่างๆครับก็ใช้ของทางร้าน ประหยัดเวลานะครับระยะเวลาในการสไลด์ประหยัดกำลังคนครับ ของทางร้านก็จะมีเป็น 12 นิ้วกึ่งอัตโนมัติ 10 นิ้วกึ่งอัตโนมัติ 12 นิ้วออโต้ 10 นิ้วออโต้นะครับ ครับผมอันนี้คือเครื่องออโต้ 12 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูที่เรา wrap มานะครับ ร้านชาบูทั่วไปก็จะ wrap ประมาณนี้ครับทรงกลม ครับอันดับแรกเรามา เปิดตัวที่ล็อกเนื้อออกมาก่อนหมุนตัวล็อกนะครับแล้วก็เอาที่ล็อกเนื้อออกมา ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจับเนื้อหรือตัวดันเนื้อ เราสามารถยกขึ้นมาพักไว้ด้านข้างได้ครับตอนเราใส่หมู โอเคต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อหมูครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเนื้อนะครับ แล้วก็ดันเนื้อเข้ามาเลยครับ ล็อกตรงนี้ให้แน่นนะครับตัวนี้มันจะกดลงมาอัตโนมัตินะครับครับผมพอเราตั้งตัวเนื้อเสร็จแล้วนะครับเซตเนื้ออะไรเรียบร้อยให้เราอันดับแรกให้เราตั้งความหนาครับว่าเราจะเอาที่เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่1 มิลเดียวก่อน แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่ดันรองเนื้ออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเราแค่พอชนนะครับแล้วก็ดันตัวนี้ครับ ให้ติดเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของเนื้อหมูไม่ให้ตัวแท่นมันกระเพื่อมครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตัวใบมีดนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตัวสไลด์เนื้ออัตโนมัติโอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ใบมีดนะครับ โอเค ลองสไลด์ดูนะครับ อันนี้คือจากเนื้อหมูนะครับที่ผมได้ลองทดลองสไลด์ครับประมาณอยู่ที่เกือบ1 มิลครับ จากการสาธิตการใช้งานเมื่อสักครู่นะครับตัวเครื่องครับนอกจากจะสไลด์หมูที่เป็นทรงยาวๆได้เรายังสามารถทำเป็นตัวแฮมหรือเบคอนนะครับที่มีความยาว 20 เซนนะครับส่วนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์กับไลน์ไว้ในใต้คลิปให้เลยนะครับทางร้าน Kitchenmall ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ